ในวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาเล่นปืน เอ เค แบบว่าไม่มี skin ปืนนะผมนี่ก็แบบเป็น skin แบบโล่งๆเลยไม่มี StatTrak อะไรเลยคนดูว่าจะไหวไหมถ้าผมเอามาเล่นแค่กับ skill เหยี่ยวอย่างเดียวนะผมเพราะว่า เอ เค patch นี้โดน buff มาหนักมากไปเราไปล้างแค้นมันเมื่อกี้มีคนยิงเพื่อนเราตุยนะผมทุกคนว่าไหวไหมเออก่อนไปรับชมเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยมา ผมบอกเลยว่าปืนนี้ number one number god number ตึง
ใช้ skill ค้นหาและ
มีตัว
ตรงนี้มีตัว
ทำลายเลย
สองตัวลิฟต์หน้าเองอะ ดาวหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยสามตัวลิฟต์
มาพี่จะมา เอ้าสะพานเหรอ
โอ้
อ๋อสะพาน
ย
อุ้ยลิฟต์มันดาวคู่น้อง
ผมติดไอ้วัว
ลิฟต์มันมันมันเติมเลือดอยู่
โอ้ยทุบตัวเองไม่ทันไม่รู้ตัวเองมีเข็มนะนะ
ไอวอลลิฟต์ไอวอลมีไหม
พี่แนวบนสะพานมีระวัง
โอเคโอเคพี่
พี่พี่ได้
สองโตเด้อปั๊มน้ำมันมีอีกโต
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยมันมีตัวมาใหม่อีก เฮ้ยปืนไฟมาตรงไหนวะ
มาเพิ่มพี่
โอเค เฮ้ยนะลิฟต์พี่ขอเติมเลือดก่อนลิฟต์นั่งลงลิฟต์นั่งลงนั่งลงนั่งลงมันจะได้ไม่ขึ้นเท้าเรา เออจะไปไล่ตัวนู้นเรานิ่งๆไว้ก่อนเราเงียบๆก่อนเงียบๆไว้เงียบๆไว้ เออมันไม่รู้มันไม่รู้เดี๋ยวจะเป็นแบบว่า
โหตั้งไอวอลล้อมขนาดนี้ไม่รู้
ไม่รู้เราจะเป็นแบบว่ารอจังหวะหอน
โอ้
มันมันไม่สั่นไงพี่มันไม่สั่นมันไม่สั่นเฮ้ยเฮ้ย
มาป้า
มันโดนมันโดนมันโดนเดี๋ยวเราจะเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวเราจะจังหวะออกล่ามันต้องแบบ อ้าวฮูเดี๋ยวจะเอาฮูรีบออกมาน้อง
ผมไม่ติดพี่
เฮ้ย น้าหนึ่งน้าหนึ่งเฮ้ยสามตัวเลยเหรอวะ ได้ไหมรีบได้ไหม จอมันรีบจอมัน รีบระวังบนภูเขาเฮ้ยบนสะพานบนสะพาน
บนสะพานสะพาน
รีบรอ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 บนสะพานยิงมาน้อง อืมสะพานดาว
มันมีเข็มมันมีเข็ม
รู้ได้ไง
เดาเอาเผื่อมันตั้งไอวอลเราได้แบบหนู
เอาได้ไงมันตายเอาโดนล้าอีกโอ้โหเจริญชีวิต
ขอของหน่อย
โผล่มาดิโผล่มามึงแตกแล้วก็บอกเลย ทำไมลูกซองยาวผมมันเหมือนไม่มี skin ปืนเลยวะคอนโดเปลี่ยนแม่งดีกว่าไม่เล่นละ เฮ้ย อ้าว เอ เค no skin ครับผม อันนี้มีเข็ม ตาย
ผมชุบให้
ตัวตู้มีนะลิฟต์ระวัง เอ้าแล้วมึงไม่ยิงกันวะน่ะ
มาแล้ว
มีตัวงอกใหม่นะ
ดาวดาว
ดาวี่
โอ้โห เอ เค no skin นะคนดูยิงอย่างแรงคิดดูดิ
พี่แน็กยิงยิงตรงที่หนูให้หน่อยดีเนี่ยเห็นป่ะมันบินคู่อยู่กับหนูเนี่ย
ไหนไหนลิฟต์ว่าลิฟต์โดนยิงไหนวะเมื่อกี้
ตรงปั๊มน้ำมันนะพี่ตัดมาเลย
ด้านบนพี่ด้านบน
ตัวนี้จะดาว ด้านบนยิงลิฟต์เหรอ
ใช่พี่น่าจะใช่นะ
ดีมนะดีมีนะน่ะ
อ๋อ
เอา
ด้านบนเหรอ
อยู่ด้านบนเลย
อ๋อ
ชุบหน่อยชุบหน่อยเดี๋ยวพี่เปิดประตูวาร์ปให้ไปนึง
เดี๋ยวผมเอาประตูวางให้พี่
มาแล้วมาแล้วพี่ซื้อมาแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเคพี่
รีบมากับพี่มา เดี๋ยวมาน้อง เฮ้ยเดินดิคีย์บอร์ดอือหือเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งโดนคีย์บอร์ดเดี๋ยวแม่งโดน กดเดินแม่งชอบไม่เดินตอนนี้ไม่เกี่ยวชุบน้อง
ผมโอ้เก็บได้ไหมเนี่ยแม็กแล้วตอนนี้แล้ว
วางประตู
วัน
มารีบ
วาร์
นี้ผม
มารีบมา
ปแล้ว
เล่น เอ็มพี
วางแล้ว
สี่สิบ สี่
เฮ้ยรถใครมาวะ
อ้าว
ใช่มันเหรอมันขี่รถลงไปเหรอ
พี่พี่พี่เมื่อกี้เห็นอยู่แบบ
อ้าวเดี๋ยวนะ อ้าวมันลงมันไปแล้วโอ้โห
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้บ้าเอ้ยนู่นนะโดนไปชนมันนู่นนะไปไปลงลงลง
พี่ผมขอบูพิกเกอร์ได้ไหม
เอาเลย
บูพิกเกอร์บูพิกเกอร์
เราไปดีกว่าเราเข้าวงดีกว่า เข้ามาเข้ามา
ชี้ทำไมเก่งจัง
จบเลยพวกขี่รถเข้าวงเฉยเลยท่านผู้ดู เดี๋ยวจะมาลองแบบหาจังหวะยิงฟรีๆดูนะครับผม เอ เค ของเรานะตอนนี้ก็มาของแต่งครบแล้วคนดูมาดูว่าประสิทธิภาพจะดีแค่ไหนนะจับสามแม็กลั่นนะครับ มีจับสามมีแม็กลั่นแล้วแต่ไม่มี skin นะจ๊ะ อ่า ขวาโล่งงั้นเราขึ้นซ้ายเลยไหม วงไปไหนวะ
ขอของหน่อย
เอเนไจเซอร์ไม่มี airdrop มีคนโหลดอยู่ครับข้างหน้าเลยตรงคลังแสงน้องๆพี่ๆตามมา
ฮะวงบีบไวจังอะ
โอ้โหเข้าหัวไม่ได้ร้อยอ่ะขนาดไม่มี skin ปืนอ่ะแม่งนี่ไม่มีวุบล่าเลยนะ
เป็นปืนที่ควรเล่นที่มีคนที่ไม่มี skin
เออเนี่ยใครแบบว่าเป็นสายแบบไม่ได้เติมจ๋าก็เลยนะ เอ เค ครับผมยุคนี้
ใส่พี่จ๋า
มันไม่โผล่ป่ะอยู่หลังกล่องไอ้ดอกป่ะน้อง มันไปยังว่าเขาดูอ่ะ
เอาประตูว้าไหมพี่
สวยสวย ฮ่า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 ยืนวัดกับ เอ เค ไม่มี skin ด้วยอ่ะเป็นไงล่ะอเล็ก โดนไปดิอเล็ก เมื่อกี้มันเนี่ยอุ้ย หลายตัวเหรอ
หัวติดกระทะ
มันมีหลายตัวอยู่นะเขาดูนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สองตัวมีสองตัว
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ยกอซ่าวัดไม่สู้เวทเราเหรอเนี่ย
ขอของหน่อย
เอ้าใบไม่โดน
เฮ้ยพี่ตัวลงขวามือพี่ที่ซิปเวย์สองตัว
มาดิ โอ้โห
นี่กูโดนร้านเหรอเนี่ย
โอ้โหไม่มีใครตั้งให้ไว้เลย
จะไปตั้งได้ยังไงล่ะน้องไปอยู่ฝั่งนี้ฮัลโหล
เกือบรอดแล้วเกือบแหละเกือบไม่ขึ้นแล้ว
วางประตูวาร์ปแล้ว
มึงเจอกูหน่อยมา
ทีม
หืมหืมหืม
อุ้ย เข้าหัวร้อยหนึ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ว่าจะมาเฮ้ยใครวะเนี่ยไม่สาวน้อยหัวทองมาเชื่อด้วยเธอ
พี่แม็กสวย
มีตัวหนึ่งอยู่หน้าวงอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ไปชุบลิฟต์เลย โอเคพี่เบอร์สองมาชุบให้ละ
อืม เออที่ที่แม็กไลท์มันไม่มันไม่แจ้งเตือน
หืมมันไม่แจ้งเตือนเวลาไลฟ์เหรอเราไม่ได้กดกระดิ่งหรือเปล่า
ขอของหน่อย
ผมกดนะในทั้งใน YouTube แล้วก็ใน
หืมจุกจัดตัวนั้นจุกจัด จุกจัดเลยนะไอ้หนุ่มโอ้โหมันไม่นี่มาคโด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
วาร์ปถอยหลัง
อาเด อาเดรุน
อืม เดี๋ยวพี่เติมเลือดแป๊บ
ไม่ถึง
มาดูดู เอ เค ชาร์จ no skin No skin <laughs> เป็นไง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ยพี่โดนโดนชน โดรนชน
เหลือสี่ตัวอุ้ย
อุ้ยพี่โดนอะไรวะ ข้างหน้าเลยเนาะอุ้ย หายละแม่ง เอฟ อี ดี
ได้พี่
สวยสวย ตัวข้างบนลิฟต์ ยังไงลิฟต์
อุ้ย เกือบเกือบ
อ๋อเกือบเกือบเราใช่ไหมไม่ใช่เกือบมันใช่ไหม
ทำได้ ใช่ใช่พี่
โอเคโอเค เดี๋ยวมันต้องเจอเอ
เกือบตายนะเกือบตาย
เคยิงหัวระยะจูบนี่ไอ้พวกนี้
อ๋อ
เดี๋ยวตัวสุดท้ายเดี๋ยว เอ เค พี่ปิดเองนะเดี๋ยวพี่ขอปิดหัวนะสวยๆนะไปนี่เดี๋ยวขอชุบพี่ชัยอะไรกันดีแป๊บนึง
ขอของหน่อย พบศัตรูแล้ว
นี่ มาละมาละมาละไหนดีมันอยู่ไหนน้อง
ก๊อกก๊อกก๊อก
เฮ้ยพี่เอ็นจูไปละให้มันเติมเลือดก่อน
เปิดจุให้นะพี่เปิดจุแบบที่ไม่รู้
เรียบร้อย เป็นไงก็ดู เอ เค no skin นะครับผมบอกเลยไม่ธรรมดายุคนี้ไปเล่นซะใครที่ไม่มี skin ปืนดีๆอ่ะไปเล่น เอ เค นะครับผม